สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเป้ต่อเติมบ้านchooseนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้เรามาทำหลังคา หน้าบ้านหลังบ้านไม่ใช่ตรงกลางบ้านแล้วกันนะคะ เป็นงานหลังคาที่เชื่อมต่อระหว่างตัวบ้านด้านหน้าแล้วก็ตัวบ้านด้านหลังนะคะ ให้เชื่อมอยู่ตรงระหว่างกันนะคะ โดยทำเป็น PU Foam ฝ้าระแนงนะคะ ตามสีตามที่เห็นเลยนะคะ และตรงระหว่างรอยต่อของขอบบ้านเนี่ยเราก็จะมีไม้ฝ้าระแนงตีปิดให้มันสวยงามนะคะ ตีชิดให้เรียบร้อยนะคะ
หลังคา PU Foam ฝ้าระแนงนะคะ ทางเราจะแถมเป็นรางน้ำสแตนเลส ตรงเสาแต่งนะคะ ทางเราก็จะทำเป็นปูนหล่อปูนอยู่ตรงล่างฐานเสาเพื่อที่จะป้องกันที่ไม่ให้ฐานเสาเป็นสนิมนะคะ เวลาที่โดนน้ำ
งานหลังนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาทำงานประมาณ 5 วันนะคะ สเปคเหล็กที่เราใช้นะคะเป็นเหล็กมิล8นะคะ แล้วก็ตัวเสาแต่งเนี่ยที่ลูกค้าเห็นน่ะหลายๆเสานะคะ ก็คือข้างนอกเนี่ยจะเป็น4x2นะคะ ด้านนอกแล้วก็ด้านในไส้ในก็คือนิ้วคูณนิ้ว4เส้นนะคะ ด้านบนหลังคานะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีเทานะคะ ซึ่งสีเทาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปแนะนำเนี่ยหลังคาบ้านเลือกสีเทาจะดีที่สุดเพราะว่าเวลาสีของสีหลังคาเนี่ย ไม่ค่อยสะท้อนขึ้นตัวบ้านนะอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นสีชมพูเนี่ยตัวบ้านเราก็จะออกเป็นสีแดงๆสีชมพูเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าชอบก็ได้นะคะ ในส่วนของเสาแต่งนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบอื่นเนี่ยลูกค้าสามารถแจ้งเราได้นะคะ ก็คือดูเอารูปมาเป็น reference อิงให้เราดูว่าลูกค้าชอบแบบนี้นะคะ ทางเราก็จัดการให้นะคะ หลังนี้เราใช้รางน้ำสแตนเลส10 นิ้วนะคะ ปกติถ้าเป็นงานทั่วๆไปจะใช้ 7 นิ้วนะคะ ที่หลังนี้ต้องใช้รางน้ำสแตนเลส10 นิ้ว เพราะว่าด้วยด้านบนหลังคาเนี่ยรับน้ำจากด้านหลังคาด้านบนเต็มๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันที่น้ำจะล้นราง หลังนี้นะคะ ท่อน้ำทิ้งเราใส่เป็นท่อ PVC 3 นิ้วนะคะ ใส่ตรงด้านซ้ายและขวานะคะ ก็คือหัวกระท้ายนะคะ โอเค เรามาสรุปราคาแล้วกันนะคะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ สเปคที่เป้บอกทั้งหมดที่บอกมาตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยนะคะ ก็คือว่าอันนี้เป็นงานหลังคา PU Foam บวกฝ้าระแนงนะคะ ฝ้าระแนงเนี่ยก็คือตีด้านฝ้าด้านใต้เนี่ยเป็นพื้นเป็นไม้เทียมนะคะเป็นตัวไม้เทียมแล้วก็ทาสีนะคะ อันนี้คือราคาที่เราทำเนี่ยคือตารางเมตรละ 3,000 บาทนะคะ ก็คือเสาแต่งไฟระน้ำท่อน้ำทิ้งชนผนังกันน้ำย้อนก็คือเรามีให้ครบหมดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาติดต่อได้ที่เพจต่อเติมบ้านchooseนะคะและ @choose.roof นะคะ แล้วก็เบอร์โทร 0923970201 0957959501 นะคะ ก็ยังไงก็เข้าไปในเพจได้ดูผลงานเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ไปลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูจนจบนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ